ตายแล้วฟื้นได้หรือไม่ หรือว่าตายแล้ว ฟื้นได้จริงหรือเปล่า และที่คนออกมาเล่ามาพูดมาอธิบาย ว่าตัวเองตายแล้วฟื้นนั้นเป็นจริงแค่ไหน แล้วก็เรื่องราวที่เขานำมาเล่าให้ฟังนั้น จริงเท็จแค่ไหน ในพระพุทธศาสนาบอกว่าตายแล้วฟื้นไม่ได้ ถ้าฟื้นได้แสดงว่ายังไม่ตาย ที่ยังไม่ตายก็เพราะจิตสุดท้ายยังไม่ดับ จึงกลับมาใหม่ได้ ชีวิตินทรีย์ยังไม่ขาดนะครับ ส่วนเรื่องราวต่างๆที่มีปรากฏในข่าว แล้วก็ได้นำเรื่องราวต่างๆในขณะที่ตายไปนั้นมาเล่าสู่กันฟัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนรกเรื่องสวรรค์ เรื่องชีวิตการเป็นอยู่ในโลกหลังความตาย อารมณ์ก่อนตายของสรรพสัตว์ แม้แต่แมลงวันนะครับ แมลงวันก่อนที่จะตาย มันก็จะต้องมีลมหายใจสุดท้าย หรือว่าจิตสุดท้าย ระหว่างแดนเป็นแดนตาย ถ้าจิตสุดท้ายไม่ดับ ก็ยังไม่ตายนะครับ แม้แต่พระอริยบุคคลในระดับอนาคามีบุคคล หรือพระอรหันต์นะครับ ที่สามารถเข้านิโรธสมาบัติได้ การเข้านิโรธสมาบัติเนี่ยเหมือนกับการทดลองตายของพระอรหันต์ หรือว่าทดลองนิพพาน ผู้ที่จะเข้านิโรธสมาบัติได้ก็ต้องเป็นพระอนาคามีบุคคลที่ได้ฌานอภิญญา หรือว่าพระอรหันต์ที่ได้ฌานอภิญญานะครับ ทดลองนิพพาน ก็ไปดับรูปดับเวทนา ดับสัญญาดับสังขารดับวิญญาณ ตาไม่ได้ดูหูไม่ได้ยินเสียง สัมผัสข้างนอกไม่สามารถกระเทือนเข้าไปถึงใจได้ ก็คือวิญญาณไม่ออกมารับรู้โลกภายนอกนั่นแหละครับ คือการเข้าสมาบัติ ถ้าพระอรหันต์ที่จะเข้านิโรธสมาบัติไม่ได้พิจารณาอายุขัยของตัวเองเนี่ย ก็จะเป็นอันตรายต่อสมาบัตินั้น การเข้านิโรธสมาบัติแต่ละครั้งเนี่ยก็ประมาณ 7 วันนะครับ ผู้ที่จะเข้านิโรธสมาบัติก็ต้องพิจารณาวัตถุสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัว แล้วก็อธิษฐานให้วัตถุสิ่งของที่อยู่รอบตัว หรือว่าอยู่ใกล้ๆตัวนั้น ไม่ให้ได้รับอันตราย จากภัยพิบัติจากดินจากน้ำจากลมจากไฟ หรือว่าจากคนด้วยกัน เป็นกุฏิวิหารลานเจดีย์